โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบทดสอบเปล่ากันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเช็คอีเมลด้านขวาบนก่อนนะครับ ว่าเป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยแล้วหรือยังนะครับผม เสร็จแล้วก็กดแบบทดสอบเปล่าได้เลย เมื่อเรามาที่หน้านี้นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็เริ่มการตั้ง เขาเรียกว่าตั้งชื่อแบบทดสอบได้เลยครับผม ตัวอย่างนะครับข้อสอบวิชา การศึกษา ชุดที่ 1ก็ถ้าอาจารย์ อยากจะทำชุด 1 ชุด 2 อะไรเงี้ยครับ ก็วงเล็บไปได้หรือว่า เขียนไว้ได้นะครับผมเพื่อ จะได้รู้นะครับว่ามันเป็นข้อสอบอะไรนะครับผม แล้วก็ คำอธิบายรายวิชาเนี่ยให้คำอธิบายแบบฟอร์มเนี่ยก็คือว่า เราอาจจะใส่คำชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับผม อาจารย์ก็กรอกไปนะครับ ถ้าอาจารย์มีอะไรที่ต้องชี้แจงเพิ่มเติมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาสังเกตทางด้านล่างนะครับ มันจะสร้างคำถามมาให้เราแล้วข้อแรกนะครับผม อันนี้ตรงนี้นะครับ แต่เราไปรู้จักเครื่องมือกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับผม อันแรกมันจะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มคำถามนะครับผมก็เนี่ยเป็นการเพิ่มข้อนะครับผม เพิ่มข้อแบบนี้นะครับผม ข้อที่2เป็นการนำเข้าคำถามครับ ถ้าท่านอาจารย์มี คำถามอยู่แล้วนะครับผมเคยสร้าง Google Form มาแล้ว เคยมีข้อสอบอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ Import มาได้นะครับ ถ้าใช้ด้วยกันได้นะครับผม แล้วก็กดเลือกนะครับผม แต่ไม่สามารถ Import มาจาก Word หรือว่า Excel อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ไม่สามารถทำได้ครับผม ต้องพิมพ์ใหม่นะครับผม อันที่3นะครับผม จะเป็นการเพิ่มชื่อและรายละเอียดนะครับผม ก็ถ้าอาจารย์มี อะไรที่ต้องการอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม ก็สามารถแจ้งไว้ได้ครับ เช่นแบบ คำถามนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเพิ่มพิมพ์เข้าไปได้ พิมพ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมก็เป็นการเพิ่มรูปภาพนะครับผม ในกรณีที่ท่านอาจารย์เนี่ยมี อาจจะเป็นสูตรหรือว่าอะไรเงี้ยมันพิมพ์ในนี้ไม่ได้ครับ อาจจะต้องใช้เป็นรูปแทนนะครับ ก็กดอัปโหลดได้หรือว่า จะค้นหาในเน็ตอะไรเงี้ยถ้ามันมีนะครับผม สูตรอะพิมพ์เงี้ยสมมติผมพิมพ์เงี้ยเนี่ย ผมต้องการใช้สูตรนี้เข้ามาถามนักศึกษาอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็ประยุกต์ก็คือว่าอาจจะบอกว่าให้นักศึกษา ตอบคำถามข้อ 4 และ 5 จากภาพนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้อง <coughs> ใช้ประมาณนี้ไปนะครับผม แล้วก็ เพิ่มวิดีโอถ้ามีวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถยืม URL มาแปะได้ แล้วก็หรือว่าจะค้นหาได้นะครับผม อันนี้ครับก็กดไป ก็อาจจะบอกว่าให้นักศึกษาวิเคราะห์ วิดีโอต่อไปนี้ แล้ว และนำ ไปตอบข้อ 6นี่ตัวอย่างนะครับผม <coughs> ตัวอย่างในการสร้าง ข้อสอบด้วยวิดีโอนะครับผม แล้วก็ เพิ่มส่วนนี่คือเหมือนแบบว่าสมมุติเราอยากให้ข้อ 1 ถึงข้อ 5เนี่ยมันอยู่แค่หน้าแรก ส่วนข้อที่6ถึง10ไปอยู่หน้า2เนี่ยครับก็กดเพิ่มส่วนเอานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขออนุญาตลบพวกนี้ออกก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับเวลาสอนนะครับผม โอเคข้อแรกนะครับเราก็ตั้งขึ้นมาเลยครับผมว่า ชื่อข้อสอบว่าอะไรทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปก๊อปในเน็ตมานะครับผม ถ้าเรามีใน Word นะครับก็ก๊อปมาได้เลยนะครับก๊อปกขคงมาแล้วก็กด Ctrl V วาง มันจะไม่ตรงครับแล้วก็กดกาบาทออก ครับ นี่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันสลับตัวเลือก คือ สลับคำตอบครับเราก็ต้องเอากอไก่ออกด้วยนะครับ กอไก่ขอไข่ขอควายไงครับเอาออก เนี่ยครับต้องเอาออกด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราต้องการสลับข้อก็ต้องไม่มีหมายเลขข้อนะครับผมต้องไม่มีหมายเลขข้อ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเฉลยคำตอบตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกข้อที่ถูกครับ ข้อที่ถูกสามารถมีได้มากกว่า1ข้อนะครับอาจจะเป็น 2-3 ข้ออะไรก็ได้นะครับผมเขาตอบข้อไหนเขาก็จะได้คะแนนนะครับผม สมมติว่าเลือกข้อนี้เรียบร้อยแล้วก็ใส่คะแนนครับผม สมมติข้อนี้1คะแนนก็ใส่ไปไม่สามารถใส่เป็นจุดได้นะครับผม 0.5 อะไรเงี้ยครับ 1.2 1.5 1.2 อะไรเงี้ยทำไม่ได้นะครับผมจะเป็น หลักเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้อสอบข้อนี้ถ้าเราต้องการให้เขาทำเนี่ยก็ต้องกดเปิดจำเป็นด้วยนะครับแต่ว่าในการสอบจริงๆนะครับสมมุติว่า เราทำหน้า1นะครับ สมมุติว่าเราทำหน้า1แล้ว หน้า1เนี่ยมี5ข้อใช่ไหมครับ แล้วเด็กเนี่ยเขาตอบไม่ได้ข้อนี้เขาอยากจะไปทำข้ออื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำข้อนี้อย่างเงี้ยครับถ้าเราเปิดตัวเนี้ยเด็กเขาจะไปไม่ได้เขาก็ต้องมั่วครับ ก็แนะนำว่าปิดไว้ก่อนก็ได้ครับผมในส่วนข้อนี้ถ้าเด็กเขาลืมทำหรืออะไรก็ <laughs> ก็เราก็ ถือว่าเราเปิดโอกาสในการที่เขาจะไปทำข้ออื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาทำข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่เป็นคำแนะนำนะครับผมก็จะเปิดหรือจะเปิดไว้ก็ได้ครับ หรือจะปิดก็ได้แล้วแต่ท่านอาจารย์ครับผม โอเคทีนี้เรากดจุด3จุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันสลับตัวเลือกตรงด้านล่างเนี่ย ให้เรากดสลับคลิกเลือกสลับลำดับของตัวเลือกด้วยครับผม มันจะสลับให้นะครับผมทีนี้เรามาดูกันครับว่า ตัวอย่างของชุดข้อแรกเนี่ยเป็นยังไง กดที่รูปตาตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นป่ะครับ มันจะสลับให้ครับผมเห็นป่ะครับ ถ้าเรากด F5 เรื่อยๆเนี่ยมันจะสลับให้ ก็คือว่าอันเนี้ยนักศึกษาแต่ละคนที่เข้ามาทำเนี่ยเขาจะเห็นไม่เหมือนกันครับเนี่ยเห็นป่ะครับ เราสลับไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ โอเคนี่คือข้อแรกของเรานะครับผม ต่อมานะครับ <coughs> เราก็ สร้างคำตอบข้างคำถามไปเรื่อยครับ สร้างไปหลายๆข้อ แล้วก็กดทำสำเนาได้ครับ แล้วก็ไปเอาข้ออื่นมาใส่ เขาเปลี่ยนข้อว่าเปลี่ยนคำถาม อันนี้มันเป็นแนวนอนนะครับ มันก็เลย ก๊อปมาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดู ถ้าข้อคำถามมันคะแนนเท่ากันอย่างเงี้ยครับ ก็ทำสำเนาก็ น่าจะเร็วกว่า อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเฉลยคำตอบ แล้วเราก็เลือกข้อที่ถูกครับผม อันนี้นะครับผม แต่คะแนนเราก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เราก็กดอย่างนี้ได้เลยนะครับผม นี่ก็ได้2ข้อละ เราไปดูสักหน่อย นะครับผมกด F5 refresh ดูเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะสลับไปเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวิธีการสร้างคำถาม นะครับผม แล้วก็วิธีที่เราจะทำให้มันสลับคำตอบ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ วิธีการประยุกต์ครับ วิธีการประยุกต์ใช้ คำถามนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสร้างมาดูครับ ผมจะให้นักศึกษาเนี่ยให้ดูภาพ ให้ใช้สูตร ผมสมมติผมเลือกสูตรตัวนี้ ให้นักศึกษา ใช้สูตร นี้ ตอบคำถามด้านล่าง อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด เพิ่มคำถามมาครับ แล้วอาจจะต้องใส่เป็น ระบุด้วยครับรูปที่1อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้แบบว่านักศึกษาเขารู้ว่า จากรูปอะไรเงี้ยครับ จากรูปที่1คำตอบที่ถูกต้องคือข้อใด อย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับตัวอย่าง สมมติผมตอบ10 10 20 20 30 40อย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าเราให้เขาดูรูปอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาตอบคำถามด้านล่างอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็สลับคำตอบแล้วก็เฉลยอย่าลืมนะครับผม สมมุติ30นะครับ1คะแนน กดอย่างนี้ไปไปดูกันครับผม อันนี้ครับก็จะบอกว่ารูปที่1ให้นักศึกษาใช้สูตร นี้ตอบคำถามด้านล่างแล้วนักศึกษาเขาจะดูแล้วก็ตอบได้นะครับผม กด refresh ดูครับ นี่ครับมันจะสลับให้นะครับผม นี่ครับ สลับให้มันจะสุ่มนะครับผมมันก็มีโอกาสที่มันจะเหมือนกันมีอะไรก็มีโอกาสอยู่นะครับผม โอเคใช้งานได้นะครับผมอันนี้ ในกรณีที่ ท่านอาจารย์ มีเป็น ยังไงมีเป็นเอกสาร มีเป็นลิงก์พวกลิงก์หรือเอกสารอะไรเงี้ยครับ คือท่านอาจารย์จะมีเป็นไฟล์เอกสาร ที่เป็นโครงเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นโครงงานหรือเป็นอะไรที่มันต้องอ่านเยอะๆครับแล้วก็มาตอบอย่างเงี้ย ท่านอาจารย์ต้องประยุกต์ใช้ในส่วนของการเพิ่มชื่อและรายละเอียดครับผม อย่างนี้นะครับ ให้นักศึกษา อ่านบทความจาก ลิงก์ นี้ และนำมาตอบคำถาม ด้านล่าง อะไรแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ อาจารย์ก็จะไปหาบทความอะไรมาสักอันหนึ่ง บทความ ผมสมมติผมจะให้นักศึกษาอ่านบทความนี้นะครับผม คลิก ลิงก์บทความที่นี่ ตัวอย่างนะครับผมขอดูตัวอย่างหน่อย แบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นแบบนี้ได้หรือว่าให้ เอาลิงก์มาไว้ด้านบนเลยก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็เพิ่มคำถามครับผม กดเพิ่มแล้วก็บอกว่า ข้างบนก็อาจจะใส่เป็นบทความที่1แล้วก็บอกจากบทความที่1คำตอบที่ถูกต้องคือข้อใดอะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม อาจจะเป็น อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับอาจารย์ต้องนำไปประยุกต์ใช้เอานะครับผม อันนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับก็เลือกข้อที่ถูกแล้วก็ใส่1คะแนนไป นี่ครับประมาณนี้ ครับคำตอบด้วย อันนี้ในกรณีที่ <coughs> อาจารย์มีบทความด้านนอกนะครับมันก็ ต้องประยุกต์ใช้แบบนี้ไปนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะบทความยาวๆมาอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็ในกรณีที่ท่านอาจารย์เนี่ย มี เขาเรียกว่าจะให้นักศึกษาเนี่ยตอบเป็นคำตอบยาวๆหรือว่าเป็น บทความยาวๆอะไรเงี้ยครับก็กดบวกนะครับกดเพิ่มคำถามมาเสร็จแล้วตรงนี้ครับเลือกเป็นย่อหน้านะครับผมเลือกเป็นย่อหน้า ครับแล้วก็ถามคำถามตรงนี้ได้เลยครับ ให้นักศึกษาอธิบาย เกี่ยวกับ การศึกษาใน ยุคปัจจุบัน อันนี้ครับสมมติว่าถามคำถามนี้แล้วก็ให้เขาตอบคำถามยาวๆได้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็อาจารย์อยากจะ ทำ ตรงเนี้ยนะครับในส่วนของ บทความเนี่ย ก็ไม่ควรจะใส่คะแนนนะครับผม ก็เราควรจะ ตรวจเองมากกว่าใช่ไหมครับปกติอาจารย์ถ้าเวลามันเป็นข้อสอบแบบ ให้เขียนนะครับมันก็ต้องเราก็ต้องตรวจเองแล้วก็ให้คะแนนอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันในตัวระบบของเนี้ยมันไม่ มันถ้าให้มันเช็คเนี่ยก็คือจะต้องพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับคือจะต้องพิมพ์คำตอบตามที่อาจารย์ที่จะกรอกเลย มันถึงจะได้คะแนนเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องตรวจเองครับในส่วนของ ที่ให้นักศึกษาเขียนเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยครับอาจารย์จะต้องตรวจเองแล้วก็ให้คะแนนไปทีหลังนะครับผม นะครับในส่วนของอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหานะครับผมอีกอย่างหนึ่ง นี่นะครับก็นักศึกษาก็จะพิมพ์ ไปได้เรื่อยๆครับผมพิมพ์ไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นคำตอบแบบยาวนะครับผมพิมพ์แบบ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ออกไป โอเค อันนี้ผมว่าก็น่าจะยกตัวอย่างมาครบถ้วนแล้ว นะครับในส่วนของ วิธีการสร้างข้อสอบ ด้วยวิธีการต่างๆแล้วก็การประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยเรามาดู วิธีการที่เราจะเปิดปิดการรับคำตอบครับ ก็มาดูในส่วนของการตอบกลับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เปิดให้เด็กสอบเนี่ย ให้เราปิดอย่างนี้ก่อนครับ มันจะบอกว่าไม่เปิดรับคำตอบแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ เรายังไม่เปิดรับคำตอบยังไม่ให้สอบนะครับผม เมื่อเรานัดสมมติเรานัดกับเด็ก9โมงวันอาทิตย์ ปุ๊บแล้วก็พอ9โมงปุ๊บเราก็กดเปิดคำตอบ เด็กก็จะสามารถทำคำตอบได้ สามารถทำข้อสอบได้นะครับผม เมื่อถึงเวลาสมมุติว่าหมด 11 โมงแล้วก็ 11 โมงปุ๊บแล้วก็กดปิดคำตอบอย่างนี้ เด็กก็จะทำข้อสอบไม่ได้แล้วนะครับผม และ <coughs> นะครับ ถ้าเด็กทำข้อสอบอยู่แล้วเรากดปิดข้อสอบ เด็กสมมติเด็กทำค้างอยู่เนี่ย เด็กจะส่งคำตอบไม่ได้เลยนะครับ ก็คือว่าสมมุติปิด เขาเรียกว่าไงอ่ะปิดรับคำตอบเสร็จปุ๊บ เด็กกำลังทำอยู่เนี่ย แล้วพอเขากดส่งหรือกดถัดไปอะไรเงี้ยครับ มันจะ เด็กเขาจะไม่ได้คะแนนเลยสักคะแนนครับผม ก็อาจจะต้องมีการเหลื่อมเวลานิดนึงนะครับผม ก็คือมันระบบมันจะตัดไปเลย มันจะไม่ข้อที่ทำมาก่อนหน้านี้ มันก็จะไม่ได้ส่งนะครับผม แล้วก็ถ้าเน็ตหลุดนะครับ ในคอมจะยังมีคำตอบที่เคยทำมาแล้ว แต่ในมือถือจะไม่มีนะครับผม ในมือถือจะหายหมดเลยต้องเริ่มทำใหม่นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ต้องควรระวังนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องตั้งนะครับผม ให้เรากดที่รูปเฟืองตรงนี้ ดูตรงทั่วไปตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กรวบรวมที่อยู่อีเมลด้วยนะครับผม ติ๊กรวบรวมที่อยู่อีเมล จะได้รู้ว่าอีเมลที่ทำเข้ามาทำข้อสอบเนี่ยชื่ออีเมลอะไรนะครับผม ก็เป็นใครนะครับ เราจะได้ระบุตัวตนได้นะครับผม ต้องลงชื่อเข้าใช้อันนี้ไหมนะครับผม ก็ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยนะครับผม แล้วก็จำกัดการตอบกลับเพียง1ครั้งนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับผม เราไม่ต้องใช้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็งานนำเสนอนะครับ สับเปลี่ยนนะครับ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับผม ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้คำถามเนี่ยมันสลับไปมา ไม่ให้มันเหมือนกันเนี่ย เราจะต้อง เปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็แบบทดสอบตรงนี้นะครับ ต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นภายหลังนะครับผม ภายหลัง ตรงนี้ก็แนะนำให้เอาออกนะครับผมเอาออกหมดเลยนะครับผมให้ติ๊กเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราให้ติ๊กตรงนี้ไว้เนี่ยผู้ตอบเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเขาจะรู้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด แล้วก็คะแนนที่ให้แต่ละข้อเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้เราก็ไม่ปกติเราก็ไม่ได้บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเราให้ยังไงนะครับ ข้อไหนถูกผิด เพราะอาจจะเกิด การ นักศึกษาอาจจะแคปรูปหรือว่าอาจจะรู้แล้วก็ไปบอกต่ออะไรได้นะครับผมโอเค เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับผม บันทึกนะครับ ตอนนี้ฟอร์มของเราก็สมบูรณ์ 100% แล้วละครับผมสามารถนำไปใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าจะไม่ชอบธีมแบบนี้ไม่ชอบรูปหน้าตาแบบนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่ กดส่วนหัวตรงนี้ อาจจะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกดแทรกเข้าไป นี่นะครับ <laughs> จะไปรูปอะไรแบบนี้ได้นะครับผมหรือจะอัพเองก็ได้นะครับผม อัพเองก็กดตรงนี้ก็อัพเองได้นะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับส่วนสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือว่ากดส่ง นะครับผมแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัด URL ให้สั้นลงนะครับ แล้วก็นำลิงก์ตัวเนี้ยกด Ctrl C นะครับหรือว่าคลิกขวา Copy ไป แล้วก็นำไปให้นักศึกษาบน Facebook บน LINE อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ช่องทางที่อาจารย์สะดวกนะครับผมแล้วก็ ให้นักศึกษาเข้ามาทำนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะ ลองทำแล้วก็ดูว่าคำตอบมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ สมมุติผม อันนี้ผมสมมุตินะครับผม กดส่งนะครับผมอันนี้คือนี่ครับหน้าตาที่นักศึกษาหลังทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้จะไม่มีอะไรให้กดละ ก็คือว่าจบนะครับผม ทีนี้เราไปดูว่าเนี่ยครับการตอบกลับนะครับผมนี่ก็จะเราจะดูรายละเอียดได้นะครับว่าใครเป็นคนมาทำ อะไรแบบนี้นะครับได้กี่คะแนนแต่นักศึกษาจะไม่รู้นะครับว่า เขาได้กี่คะแนน นักศึกษาจะยังไม่รู้ นะครับเรามาแจ้งทีหลังครับผมปกติเวลาเราสอบเราก็จะไปแจ้งเขาทีหลังถูกไหมครับอันนี้เขาแจ้งเขาทีหลังดีกว่านะครับ เผื่อเรามีอะไรจะแก้ไขแบบนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดอะไรเราจะได้รู้นะครับ นี่ครับแยกเป็นแบบรายคนได้นะครับแยกรายคนได้มาดูว่าเขาทำข้อไหนผิดอะไรอย่างนี้ดูได้หมดนะครับผม โอเค นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการ Export เป็นคล้ายๆ Excel กดปุ่มเขียวๆตรงนี้ครับ แล้วกดสร้าง เห็นไหมครับ มันจะถูกแยกมันจะมีรายละเอียดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับว่า วันที่เวลาอะไรแบบนี้นะครับผมนี่มีรายละเอียดให้เราเรียบร้อยนะครับผม อีเมลอะไรเข้ามาทำ แล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาจะเป็นรหัสนักศึกษาแล้วตามด้วย @rbru.ac.th เนี่ยครับเราก็จะรู้ว่าเขารหัสนักศึกษาอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้าอาจารย์อยากจะรู้ ถ้าอาจารย์ไม่อยาก เขาเรียกว่าถ้าท่านอาจารย์ไม่อยากจะต้องมานั่งทำเองทีหลังเพิ่มเติมตรงเนี้ยท่านอาจารย์ก็ ไปที่คำถามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อาจารย์ไปที่คำถามตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ท่านอาจารย์เนี่ย เพิ่มคำถามขึ้นมา เวลาจะย้ายข้อย้ายได้อย่างนี้ครับกดคลิกตรงจุด9จุดจุด6จุดตรงนี้แล้วก็เลื่อนได้นะครับสร้างคำถามขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ลงมา นี่ครับคำถามอย่างนี้ รหัสนักศึกษา อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับผม นักศึกษาแล้วก็เราก็บอกตรงนี้เงื่อนไขนะครับปกติมันจะไม่มีถ้าสมมติมันไม่มีขึ้นมาเนี่ยให้กดสามเหลี่ยมไอ้จุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกการตรวจสอบการตอบกลับนะครับผม แล้วก็ตัวเลขนะครับเลือกเป็นตัวเลข หรือว่าความยาวนะครับผม ความยาว ก็ใส่เป็น10นะครับผม ความยาวก็คือมีได้10ตัวอย่างนี้นะครับ ลองดู อ๋อผมตอบไปแล้วโอเค เดี๋ยวผมไปลบคำตอบผมก่อน โอเคนี่ครับ นี่ครับต้องน้อยกว่า10ตัวอักษร1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1เกินไม่ได้นะครับผมผมลอง เนี่ยครับถ้าเกินปุ๊บมันจะบอกว่าคุณใส่เกินนะครับผม นี่คือการประยุกต์นะครับผมแบบว่า ถ้าอาจารย์ขี้เกียจมานั่งพิมพ์รหัสนักศึกษาเพิ่มนะครับผมส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับผม ให้เขาไปใส่เป็นชื่อนามสกุลครับ เนี่ยนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆนะครับผม ก็ให้เขาระบุไปอันนี้เราเปิดจำเป็นได้ครับเพราะบังคับให้เขากรอก นะครับผมนี่ครับ นี่ครับนักศึกษามาถึงเขาก็จะต้อง อ๋อเดี๋ยวนะครับ เราต้องทำการ แบ่งส่วนครับผมแบ่งส่วนตรงนี้ นี่ แบ่งส่วน สามารถนี่ครับโยกข้ามส่วนได้นะครับนี่แบ่งส่วนอย่างนี้ ส่วนที่2ข้อสอบ ส่วนที่1ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ไปนะครับผม ครับ นี้มันก็จะไม่สลับนะครับ อาจจะผมลองทำใหม่ กดส่ง เดี๋ยวเรามาดูคำตอบครับ นะครับนี่ครับ แยกรายบุคคล เข้าไปดู Excel ครับผม อันนี้ครับนี่ครับรหัสนักศึกษาแล้วก็ชื่อนามสกุล ทีนี้ว่าผมสร้างไอ้ตัวเนี้ยมาทีหลัง form มันก็เลยมาอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าอาจารย์สร้างแต่แรกแล้วก็ ไม่ได้ generate form ตัวนี้ขึ้นมาแต่แรกเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านหน้าแหละครับผมอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคของผมเองนะครับ ไม่เกี่ยว ถ้าอาจารย์ทำไว้ด้านหน้ามันก็จะอยู่ด้านหน้าครับผม ทีนี้ผม generate ขึ้นมาแล้ว มันก็เลยนั่นนะครับผม โอเค นี่นะครับ ก็อาจารย์จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ นะครับผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์นี่ ประมาณนี้นะครับผม โอเค นะครับ ก็น่าจะ พอทำได้บ้างนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับผม แล้วก็ยกปัญหาใช้งานอะไรก็แนะนำให้ไปที่กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มให้คำปรึกษาแนวทางการจัดการเรียนการสอน RBRU นะครับผมลอง search ใน เน็ตดูนะครับว่า พบไหมนะครับนี่เป็นแบบนี้รูปแบบนี้ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ